ผักนะคะทุกคนผักตลาดสุรินทร์นะคะ ใส่ตะกร้าไว้รอแล้วนะคะ ทุกคน จัดตะกร้าสวยๆไว้รอแล้วนะคะ เนี่ยข้าวไหม้ก็ออกแล้วเด้อข้าวสุรินทร์นะคะข้าวหอมสุรินทร์นะคะ มีข้าวกล้อง ข้าวไรเบอรี่ ข้าวเหนียวตัวนี้ข้าวเหนียวดำบ่ สงสัย ข้าวหอมมะลิข้าวไหม้สุรินทร์นะคะ หอมนะคะ นุ่มนะคะ ข้าวสุรินทร์มันจะเป็นเอกลักษณ์พิเศษของมันก็คือมันจะนุ่มทั้งวันนะทุกคนนะ แล้วอันนี้แล้วนะคะ นี่ ไงแม่ใหญ่โบมาเลย อันนี้ผักแพรวมีเผือกโอ้ยเคยเห็นแกงเผือก เนี่ยหน้านี้ต้องกินแกงเผือกนะทุกคน แกงเผือกนี่แซ่บเด้ย่ามนี่เนี่ย นะคะทุกคนเนาะ ไป เดี๋ยวยางก่อน จะเดินนะคะ ถั่วปลี นะคะทุกคน นี่ขมุกก็มี กล้วยก็มี นะ เดี๋ยวเราชมบรรยากาศฝั่งนี้นะทุกคน อยู่ฝั่งนี้แหละ ยายสวัสดีค่ะบ่ได้มาโดนแล้ว นี่คือบรรยากาศตลาดนะคะ ไปงานช้างใหญ่ ไปงานสร้างไหม งานใหญ่ งานช้างมันมีงานทั้งวันเนาะ ขายได้ทั้งวัน แต่บ่ได้ขนาด ไปไล่ข้างเศร้า มาไล่อยู่นี่ ไปงานสร้างน้ำ ไปเล่ยามแรงยังนอกเนาะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกๆกำลังใจนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเก็บไฮไลท์ไว้ให้ชมนะคะ ทุกคนก็ไลฟ์สดให้ชมในบรรยากาศตลาดเมืองสุรินทร์ให้ชมกันนะคะ ก็จะวนเวียนอยู่แถวตลาดนี่แหละ ในช่วงเย็นแล้วก็ช่วง ถ้ามีโอกาสก็จะมาช่วงเช้าๆอยู่นะคะ ถ้ามีโอกาสนะ ถ้ามีจังหวะนะ ถ้าตื่นไหว นะคะ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกเลิฟทุกไลค์ทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ที่มารับชมนะคะ นี่คือบรรยากาศตลาดสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเก็บไฮไลท์ไว้ชมก่อนนะคะ ไว้ตัดลงนะคะ ก็ไม่ได้มาเดินนานแล้วในตลาดสุรินทร์ของเรานะคะ ก็ จะประมาณนี้นะคะทุกคน ผักก็เยอะเป็นผักป่าผักบ้านเยอะมากเลย ผักลืมผัวกำลังออกหลายแล้วนะคะ มีผักเยอะนะทุกคนผักถูกๆนะถูกๆผักพื้นบ้านผักถูกๆผักสลัดนะ ตลาดเมืองสุรินทร์นะคะทุกคนเนาะ เก็บบรรยากาศตลาดเมืองสุรินทร์ให้ทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ กับข้าวนะคะป้าดไม่ใหญ่ไปโดนแท้ไม่ใหญ่นี่
แม่ใหญ่เราไปเยี่ยมยายเยี่ยมทวด
ยมทวดบ่มาเลย
บ่มาเลยพุ่นล่ะปีใหม่พุ่น
ปีใหม่พุ่น
จ้ะ
ค่ะ พักผ่อน
ปลดเกษียณแล้ว
แม่ ปลดเกษียณแล้วให้อีหลามาแทนล่ะ
จ้ะอีหลามาแทน
<laughs> อีหลาบ่ได้ขายหม้อใหญ่ส่ำยายดอกขายหม้อเดียว
อีหลาสู้ยายบ่ได้เลย
ยายสู้ยายบ่ได้
ยายเราเก่งแฮง
เขาเก่งเขาอันนี้เนาะ เออแกยอมรับว่าแกขายยังไง2-3หม้อหมดอะ เออเขาเก่งจริงๆนะทุกคนเก่งมากเลย60กว่าแล้วแม่นบ่
จ้ะ67 68
67 68โอ้ยนะคะเพื่อนๆ FC แอดมินซื้อ สลากกาชาดผิดตัวเดียวไหม
อืม
จะได้โทรทัศน์เขาก็บ่ได้นะพี่น้อง เก็บบรรยากาศนะคะในตลาดสดสุรินทร์ยามเย็นให้ชมขายดีๆล่ะขายดีๆเนาะเดี๋ยวอีแม่แล้วก็มาละ <laughs> ปีใหม่แม่เราไปพัก ทุกคน โอเคนะคะ FC เปลี่ยนบรรยากาศในตลาดเมืองสุรินทร์ของเราให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ วันนี้ไลฟ์ไม่นานนะคะจะไลฟ์2ช่วงแล้วก็จะลงไลฟ์นะคะ เนาะ ไลฟ์2ช่วงเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกัน โอ้ อันนี้สันบ่เห็นบักฮุงแก้วบักฮุงคิ้วตัวดอก <laughs> นี่แต่บักฮุงใหญ่ล่ะ อาหารนะคะ มันหมดแล้ว ก็เก็บไฮไลท์ให้ชมกันนะคะบรรยากาศตลาดสุรินทร์นะคะทุกคนนะคะ